สวัสดีเพื่อนๆนะคะ กลับมาเจอกันกับช่อง Lunar Destiny ค่ะ โอเค ก็ในวันนี้นะคะ เราจะมาเล่น Pick a Card กันนะคะ โดยหัวข้อของเรานะคะ จะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับว่าในช่วงนี้นะคะ เรามีโอกาสที่จะ success นะคะ ในเรื่องอะไรบ้างนะคะ จะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน หรือจะเป็นในเรื่องของความรักหรือเปล่าที่แบบเออมีทิศทางที่ดี มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันได้ในคลิปนี้เลยนะคะ แต่ต้องบอกว่าในคลิปที่แบบ mink ออกไปในช่วงนี้ก็คือจะเห็นแต่มือนะคะ แล้วก็เห็นแต่ไพ่หรืออะไรประมาณนี้ก็สอบถามว่าเพื่อนๆชอบไหมนะคะ เหมือนกับเออได้เห็นหน้าไพ่ได้เห็นรูปแบบเอออรรถรสประมาณนี้โอเคไหม หรือ ถ้าแบบเออในวันหนึ่ง mink จะเอาเหมือนกับหน้าตัวเองออกนะคะ เหมือนคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็นราศีอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเกิด mink เอาหน้าตัวเองออกอย่างเงี้ยเพื่อนๆโอเคหรือเปล่า หรือว่าชอบ feel แบบว่าอยากเห็นหน้าไพ่นะคะ ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ที่ด้านล่างเลยนะคะ แต่ถ้าใครบอกว่าไม่อยากเห็นหน้าแม่หมอเพราะแม่หมอไม่สวยนะคะ อันนี้แบบว่าโมโหเลยนะแม่หมอโมโหนะคะ โอเค อันนี้พูดเล่นนะ ก็บอกได้นะคะ ไม่เป็นไร อ่าโอเค ก็ในคลิปนี้นะคะ จะมีไพ่ทั้งหมด สาม ใบนะคะ ให้เพื่อนๆได้เลือกนะคะ ใบแรกนะคะเป็น The Wheel นะคะ อ่าให้ดูก่อน ใบแรกค่ะ ใบที่สองค่ะ แล้วก็ใบที่สามค่ะ เป็น The Lover นะคะ เอ่อ มี The Wheel นะคะ แล้วก็เป็น อันนี้น่าจะเป็น King นะ King of Cup นะคะ แล้วก็เป็น The Lover นะคะ เพื่อนๆใช้สมาธิในการเลือกนะคะ ว่าเราเนี่ยจะ success หรือมีความสำเร็จในเรื่องใดนะ ที่แบบมันจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ หรือโดดเด่นในเร็วๆนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ถ้าเกิดเลือกได้แล้วสามารถกดข้ามนะคะ ไปฟังคำทำนายของตัวเองได้เลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบแรกนะคะ เป็น The Wheel นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเช็คพลังงานกันก่อนนะคะ ว่าคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ หรือคนที่แบบอาจจะมีความสัมพันธ์อะไรกับคุณบางอย่างนะคะ ที่เรื่องราวอาจจะเกี่ยวกับเขาคนนั้นหรือเรานะคะ จะมีพลังงานอย่างไรบ้างนะคะ เป็นเนปจูนค่ะ เป็นราศีมีนค่ะ ราศีกุมภ์นะคะ แล้วก็ ราศีกุมเหมือนเดิมนะ ราศีมังกรได้นะคะ แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นพลังงานของคนที่ชอบอาช่วยเหลือคนอื่น ใจดีนะคะ บางคนอาจจะมีการดีลอะไรที่เกี่ยวกับชาวต่างชาติ เป็นช่วงของการพัฒนาตัวเองการเรียนรู้นะคะ ประมาณนี้ได้นะ อันนี้อาจจะเป็น energy ของคนที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะ จริงๆหลักๆอ่ะมันคือเป็นในเรื่องของแบบว่าการช่วยเหลือการ support อาจจะเป็นเราไปช่วยเหลือเขาเขามาช่วยเหลือเราหรืออะไรประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สิ่งที่ทำให้เรามีโอกาสนะคะ ที่เหมือนกับว่า success นะคะ คือเรื่องอะไร ก่อนอื่นเดี๋ยว mink ขอเช็คพลังงานก่อนนะว่านะตอนนี้สถานการณ์ของตัวเรานะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานค่ะของคนที่เลือกไพ่นะคะ กองที่หนึ่งค่ะ Six of Pentacles อันนี้ก็เป็นในเรื่องของการช่วยเหลือนะ Nine of Wands นะคะเนี่ยการช่วยเหลือ การดูแล การ support นะคะ แล้วก็อาจจะแบบมีในเรื่องที่เกี่ยวกับการงานนะ Nine of Wands Six of Wands นะคะ บางคนนะคะทำงานด้านเกี่ยวกับพวกเอกสารหรืออะไรประมาณนี้ได้เหมือนกัน บางคนทำหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ เป็นงานที่อาจจะทำมานานแล้วอะไรแบบนี้ได้นะ แล้วก็ Queen of Swords นะคะ Five of Swords โหสถานการณ์ของคุณต้องบอกว่า มันมีความดุดันหรืออะไรประมาณนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ จริงๆในส่วนของไพ่กองนี้มีรู้สึกว่าเด่นนะในเรื่องที่เกี่ยวกับ การทำงาน การเรียน การฝ่าฟันอุปสรรคหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนะ มันขึ้นว่าสถานการณ์สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของการช่วยเหลือการดูแลนะ จะเป็นในส่วนของเราไปช่วยเขาก็ได้ หรือเขามาช่วยเราก็ได้นะคะ แต่ทั้งเนี้ยมันเหมือนกับมันแอบจะแบบมีความยากอยู่ในสถานการณ์ที่เราเจอนะคะ บางคนนะคะเจอเหตุการณ์ที่แบบคล้ายๆว่าโดนบล็อกอะโดนปิดกั้นนะคะ เช่นเหมือนกับเราทำงานแล้วไม่ได้รับในเรื่องของความร่วมมือ หรือพอเราถึงจุดที่แบบเฮ้ยเราจะได้ชาย เราจะได้เป็นที่ยอมรับ ก็อาจจะเหมือนกับโดนกัน โดนแบบว่าคล้ายๆว่าโดนแย่งผลงานหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ถ้าถามว่าผ่านได้ไหม ที่จริงจากหน้าไพ่มันขึ้นว่าเราไฟมากนะ คือแบบเป็น Queen of Swords อะจริงๆก็คือแบบโอ้โห เราแบบเก่งพอตัวอยู่ เอาจริงๆจัดการได้นะคะ มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะเจอ จะเจอเหมือนกับปัญหาอะไรบางอย่าง แล้วเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมานานแล้วอะ แต่คุณสู้ได้ คุณจัดการได้ คือคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเอาอารมณ์มาลงด้วย มันเหมือนกับปกติถ้าคนที่แบบเจอเรื่องราวประมาณนี้ ถ้ามีอารมณ์นะคะ ก็คงเหมือนกับตกหลุมพรางเขา หรือแบบว่าบางทีเขาอาจจะยุให้เราโมโห ไม่พอใจ หรือสร้างคล้ายๆว่าคลื่นใต้น้ำหรืออะไรประมาณนี้นะคะ แต่ตัวเราอะสตรองพอ เราโนสนโนแคร์ไม่อะไรทั้งนั้น เราก็คิดว่าโอ้เธอคือคนละระดับกับฉันนะ ฉันน่ะเจ๋งพอนะคะ มันจะเป็น feel ประมาณนี้นะคะ เนี่ยแล้วส่วนตัวไพ่นะมันขึ้นประมาณว่าถ้าเราคิดว่าเราจะจัดการกับคนคนนี้จริงๆเราไม่ได้ยากนะคะ คือดาบแบบมันอยู่ในมือเราแล้ว อยู่แค่ว่าเราจะทำหรือไม่ทำ เขาว่าไม่ได้มีไม่ได้มี power มากพอที่จะมาสู้อะไรได้เลย สิ่งที่เขาทำได้เป็นลักษณะแค่เหมือนกับการยุแยง ทำให้เราหงุดหงิด อารมณ์เสียหรือคอยปั่นประสาทคนอื่นหรืออะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าสิ่งที่แบบควรระวังนะ คือมันขึ้นประมาณว่า อารมณ์ว่าเราช่วยเขาอะแต่เขาอาจจะเหมือนแบบเราช่วยเขาเรา support เขาแต่สิ่งที่ได้กลับมาค่ะมันไม่โอเคเออแล้วเราก็จะแบบว่าได้รับบทเรียนอะไรบางอย่างนะแล้วเราเองก็จะแบบว่า เด็ดขาดอะหรือเป็นการตัดความสัมพันธ์กับคนคนนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะหรือ อีก feel นึงนะคะอาจจะหมายถึงว่าเออเหตุการณ์ตรงนี้มันเกิดขึ้นมานานแล้วนะคะมันเป็นปัญหาที่แบบเกิดวนเวียนอะมันแก้ไขได้ยากหรืออะไรประมาณนี้นะคะดูพอดูเหมือนว่าเราจะแบบเฮ้ยไปในทิศทางที่ดีนะคะก็อาจจะแบบว่า มีปัญหาอะไรบางอย่างเข้ามาอะไรประมาณนี้หรือมีคนคอยกีดกันเราอะไรประมาณนี้นะคะแต่ถ้าดูโดยรวมมีรู้สึกว่าถ้าเราอ่ะเหมือนกับได้เจอกับคนที่แบบมักจะสร้างปัญหาให้กับเรามีรู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำได้ขนาดนั้นอย่างมากเขาก็แค่ทำให้เรารู้สึกเหมือนกวนกวนใจอ่ะเหมือนกวนใจเราโมโหหงุดหงิดหรืออะไรประมาณนี้มากกว่านะคะซึ่งถ้าเราไปถึงจุดนั้นมันไม่ได้ทำให้เราฟีลแบบรู้สึกเครียดกังวลแบบอะไรมากมายนะแต่มันเป็นจุดที่เรารู้สึกว่าเราจะไฟท์อะคือฉันจะสู้นะฉันไม่ยอมนะจะบอกให้หรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะโอเคเพราะฉะนั้นในบางคนนะระวังเรื่องคำพูดนะคะมีไพ่ว่าพูดแรงพูดจารุนแรงนะคะจากการหงุดหงิดใช้อารมณ์หรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะนี่คือสิ่งที่ต้องระวังนะจ๊ะโอเคคราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าเรื่องที่คุณอาจจะมันกับ success ได้นะคะคือเรื่องอะไรนะคะเป็น Four of Swords ค่ะ Page of Pentacles เนี่ยบางคนรู้สึกว่าอยากจะพักอยากจะอยู่เฉยๆหรืออะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อาจจะเหมือนแบบอยากจะทบทวนกับอะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ สิ่งที่จะ success นะคะคือเรื่องอะไรนะคะเอ่อคราวนี้นะคะไพ่บอกว่าคุณอาจจะแบบมีปัญหาเครียดในเรื่องที่เกี่ยวกับการงานปัญหาชีวิตอะไรต่างๆก็ดีนะคะที่อาจจะเจอในช่วงนี้แต่ว่าสิ่งที่แบบ success อะเมย์รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะไปเหนื่อยนอกบ้านไปเหนื่อยกับคนอื่นนะคะแต่ว่าความรักความเข้าใจของคนใกล้ตัวของคนในครอบครัวหรืออะไรประมาณนี้มันจะช่วยเหมือนกับ healing คุณน่ะเป็นคนที่คอยเติมพลังงานให้กับคุณได้นะคะเนี่ยมันขึ้นในเชิงของคำว่าพักใจหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะเนี่ยแบบอยากจะพักใจนะเออบางทีเราก็รู้สึกว่าอยากจะแบบเป็นเด็กๆอ่ะไม่อยากที่จะต้องเหมือนกับเป็นราชินีดาบที่คอยถือดาบนะคะเตรียมสู้เราอยากที่จะแบบพักอ่ะเราอยากอยู่กับคนที่เรารู้สึกสบายใจ หรือว่าอยู่บางคนถ้ามีครอบครัวคืออยากอยู่กับลูกอย่างนั้นก็ได้นะคะอยากอยู่ที่แบบทำอะไรเป็นเด็กๆอะไรประมาณนี้ได้มีคนเอาใจมีคนเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ success นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งมีรู้สึกว่าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะคือคนจะมีคนที่เหมือนกับคอยอยู่ข้างๆคอย support คอยให้กำลังใจนะคะแล้วก็คอยเติมอ่ะเหมือนเติมเติมเติม power ของเราเติม energy ของเราให้มันเหมือนกับฟูอยู่ตลอดเวลาหรืออะไรประมาณนี้นะคะและมันทำให้ตัวเราค่ะกล้าที่จะไปเริ่มต้นแล้วก็ทำสิ่งใหม่ๆอะไรประมาณนี้เนี่ยมันไล่ตั้งแต่เนี่ยเหนื่อยนะแล้วก็ จะมีคนที่ทำให้เรารู้สึกแบบว่าเออกลายเป็น the world ไม่เป็นไรโอเคจบช่างมันปัญหาแก้ไขจบเริ่มต้นใหม่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ mink ก็เลยรู้สึกว่าโอเคถึงจะเหนื่อยในเรื่องงานเรื่องปัญหาต่างๆมากแค่ไหนแต่ว่าคุณมีกำลังใจที่ดีนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่แบบ success นะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะถ้าเกิดเราอ่ะมีเพื่อนที่ดีมีครอบครัวที่ดีมีคนรักที่ดีอย่าลืมดูแลเขาให้ดีเพราะว่าเขาเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญของเรานั่นเองนะคะต้องบอกว่าบางคนได้จนชินแล้วอาจจะมองไม่เห็นนะก็เหมือนกับต้องเราก็ต้องแบบเติมพลังงานอะเออต้องมีการแลกเปลี่ยนกันนิดนึงนะคะโอเคก็เรียบร้อยนะคะสำหรับคำทำนายสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของใบที่สองก็จะเป็นไพ่ใบนี้นะคะแต่ว่า mink ก็ยังคงงงอย่างต่อเนื่องนะคะว่าสรุปมันเป็น Knight หรือมันเป็น King นะแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็น King นะคะเป็น King of Cup เนาะหรือใครไม่แน่ใจก็โอเคเอาเป็นไพ่ใบนี้ละกันนะเออใบที่สองนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเราจะมาเช็คพลังงานก่อนนะคะก่อนที่จะมาดูว่าเฮ้ยในช่วงนี้เรามีโอกาสที่จะ success ในเรื่องอะไรนะคะขอดูพลังงานก่อนนะคะคนที่เลือกไพ่กองที่สองตอนนี้คุณเจอเรื่องราวอะไรอยู่นะคะ Seven of Cups นะคะเอ่อบางคนในช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของความคิดนะคิดในเรื่องของการเรียนการพัฒนาตัวเองหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะมันเหมือนกับตัวเราเป็นคนที่มีทางเลือกอยู่ตลอดเวลามีช้อยตลอดเวลานะคะแต่แบบว่า บางทีเราอาจจะแบบนิ่งๆอ่ะคือคิดนานกว่าจะตัดสินใจได้ Hermit นะคะจะเป็นราศีกันย์นะเป็นคนที่คิดด้วยเหตุผลคือมันเป็นไพ่ทั้งแบบว่าคิดในความที่แบบว่าความรู้สึกชอบแต่เนี้ยเป็นการคิดด้วยการใช้เหตุผลแบบว่าเยอะมากๆมันเลยเป็น feel ที่ว่าเราอาจจะนำสิ่งที่ชอบมาคิดมาทบทวนโดยการใช้เหตุผลนะคะแล้วก็มาดูอีกทีนึงมาตัดสินใจอีกทีนึงว่าเราจะเลือกอะไรเราจะไปใน way ไหนหรืออะไรประมาณนี้นะคะ judgment นะคะ การคิดการตัดสินใจของเรานะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการที่ต้องมีการเริ่มต้นอะไรบางอย่างนะคะหรือกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะมันเลยทำให้เรานะคะเป็น Page of Swords นะคะรู้สึกว่าจะลองทำดีไหมจะเริ่มทำดีไหมหรืออะไรประมาณนี้เหมือนคนที่มีไอเดียเยอะแยะมากมายเลยนะ แต่แบบว่าช้านิดนึงนะคะเหมือนรอจังหวะที่ดีหรืออะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันอ่ะโอเคอันนี้เจอแล้วอันนี้เป็น Knight โอเค อ่ะอ๋อคนละสำรับเนาะโอเคอันนี้เป็น Knight of Cups นะคะคราวนี้มาเลยขึ้นเชิงประมาณว่าสิ่งที่เราอาจจะเจอในช่วงนี้นะคะเอออย่างแรกเหมือนกับเป็นช่วงที่เราอาจจะมีไอเดียอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะยิ่งถ้าเป็นช่วงที่เราเก็บตัวอยู่เงียบๆคนเดียวไม่ค่อยได้เจอใครนะคะเราก็ยิ่งมีไอเดียที่แบบหลากหลายผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะคะเพียงแต่เราอาจจะกำลังรอจังหวะอะไรบางอย่างนะคะรอจังหวะที่ดีนะคะหรือบางทีรอเพื่อนรอญาติรอคุณพ่อคุณแม่นะคะเหมือนกับ support หรืออะไรประมาณนี้ว่าเออจะมีคนอื่นคิดเหมือนฉันไหม ก่อนที่เหมือนกับเราจะมีการตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างลงไปนะคะ แต่ทางนี้ไพ่มันขึ้นประมาณว่ายังช้าๆอยู่นะคะ เราอาจจะยังมีความแบบเอายังไงดีนะ เริ่มดีไม่เริ่มดีจะยังไงนะคะ เพราะเหมือนกับเราจะดูบรรยากาศของคนรอบข้างว่าโอเคไหมนะคะ กับสิ่งที่เราจะคิดหรือตัดสินใจนะคะ โอเค เรามาดูกันนะคะว่า เอ่อคนกองนี้มีโอกาสที่จะ success นะคะ ในเรื่องอะไรบ้างนะคะ เป็น Hierophant นะคะ ที่จริงไพ่ของคนที่เลือกกองนี้ โดดเด่นในเรื่องของการเรียนนะ เนี่ยเป็นไพ่เรียนแบบปริญญาโท ปริญญาเอก หรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะ บางคนอาจจะแบบสนใจในด้านของหมอได้เหมือนกันนะ เอ่อ หมอการบริการอาหารน้ำดื่มได้นะคะ อืม เนี่ยทำอะไรที่แบบเป็นเชิงเหมือนแบบสร้างสรรค์ก็ได้เหมือนกันนะ แบบงานอาร์ตอะไรประมาณนี้นะคะ คราวนี้เอ่อ สิ่งที่เราจะ success นะคะ อย่างแรกเลย Hierophant นะคะ แล้วก็ Page of Wands นะคะ เอ่อ มันเหมือนกับว่าตัวเราอาจจะเหมือนกับรู้สึกอยากจะทำอะไรใหม่ๆนะ อาจจะเป็นธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะคะ เราก็ต้องแบบมีการต่อยอดการเติบโตด้วยนะคะ เราคาดหวังในเรื่องของการเติบโตอะ แต่ว่าจะเติบโตอย่างช้าๆแล้วมีความมั่นคงก็ได้ แล้วสิ่งที่เราทำนะคะ มันจะต้องแบบเป็นความถูกต้องอะ Hierophant นะคะ คือมันจะต้องดีอะ ทุกคนต้องสนับสนุนหรืออะไรประมาณนี้นะคะ Ten of Cups ในสิ่งที่เราทำนะคะ เหมือนจะมีคนช่วย เหมือนกับมีคนคอยให้กำลังใจหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะ เพียงแต่ว่าตัวเราอาจจะแบบเครียด ขอขยายค่ะ Eight of Cups อืม คราวนี้ได้ถามว่าสิ่งที่แบบทำให้เรามีโอกาสที่จะ success ได้หรือเป็นเรื่องอะไร success ในเรื่องไหนนะคะ เออที่จริงจากหน้าไพ่นะ มันขึ้นในเชิงประมาณว่า สิ่งที่ทำให้เรา success อ่ะ มันเป็นในเรื่องของไอเดียมากกว่านะคะ เช่นเราคิดวางแผนอะไรบางอย่างอยู่นะคะ แต่ว่าเป็นช่วงที่เราอาจจะกำลังรอกำลังเสริมนะคะ เช่นดูว่าคุณพ่อคุณแม่โอเคไหม เพื่อนโอเคไหม คนรอบตัวคิดยังไง เห็นด้วยกับฉันหรือเปล่า มันเหมือนเป็นช่วงที่แบบมีการซาวเสียงหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ว่าเฮ้ยมันโอเคนะคะ ทุกคนแบบว่าสนับสนุนใช่ไหมนะคะ คราวนี้มีรู้สึกว่าถ้าแบบเป็นการ success คือเราอาจจะได้บทสรุปอะไรบางอย่างนะคะ ในช่วงนี้ได้นะ ในสิ่งที่เราตั้งใจจะทำอ่ะเออ แล้วเราก็วางแผนปูทางไปอนาคตแล้วนะคะ มันขึ้นประมาณว่าตรงนี้อาจจะได้อะไรที่เคลียร์ชัดเจน คนรอบข้างก็จะเหมือนกับว่ามาช่วยกันเหมือนกับคล้ายๆว่ามาช่วยกัน discuss หรืออะไรประมาณนี้นะว่าสิ่งที่เราทำมันโอเคไหม เพราะฉะนั้นนะคะเราจะได้รับในเรื่องของความเข้าใจอ่ะ เออ ความเข้าใจการ support นะคะ แต่คราวนี้ถ้าถามว่าสิ่งที่เราอยากจะทำมิ้งมองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่ใหญ่พอสมควรนะ มันมีไพ่ของคำว่านานนะคะ คือถ้าเราคิดจะทำแล้วเนี่ย บางทีมันไม่ได้ success ได้แบบภายในแค่แบบเวลาสั้นๆ เดือนสองเดือนหรืออะไรประมาณนี้ มันอาจจะใช้เวลาหลายเดือนนะคะ อาจจะใช้เวลาหลักปีอย่างเงี้ย ยิ่งบางคนนะ มีในเรื่องของการเรียนนะคะ การเรียนการต่อยอด การพัฒนาตัวเองหรืออะไรประมาณนี้นะคะ มันเลยใช้ระยะเวลา นานนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแบบบทสรุปในเรื่องของการ take action หรือผลลัพธ์ที่ลงมือทำอ่ะมันเลยเป็น feel ที่ว่าเราแค่ยังเครียดอยู่นะคะยังเครียดอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีโอกาสที่เราจะรู้สึกแบบเออจะทำดีไหมหรืออะไรแบบนี้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราอ่ะเหมือนกับพยายามไม่คิดมากนะ แต่มาโฟกัสนะคะ แล้วก็ให้คนอื่นช่วยออกไอเดียว่าสิ่งที่เราตั้งใจจะทำหรืออยากทำตรงนี้เออคิดว่ามัน success มันมีโอกาสไหมนะคะ เราจะได้บทสรุปในเร็วๆนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าถามว่าโดดเด่นในเรื่องอะไรอย่างแรกนะคะ เป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับการเรียน แล้วก็เป็นอะไรที่เกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่นะคะ บางคนทำในเชิงที่เหมือนกับมีไอเดียอะไรบางอย่างอะเราก็กำลังรอให้มันตกผลึกว่าจะไปใน way ไหนดี เรามีโอกาสที่จะได้รู้นะคะ ในเร็วๆนี้นั่นเองนะคะ โอเค ก็เรียบร้อยสำหรับไพ่นะคะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ การถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าในคลิปนี้มันก็โอเค มันก็ถือว่าค่อนข้างตรง ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันได้ กด subscribe นะคะ เพื่อที่จะได้ติดตามในคลิปใหม่ๆต่อไปนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เรามาต่อนะคะกันที่ไพ่กองที่สามได้เลยนะคะ เป็น The Lover นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการเช็คพลังงานกันก่อนนะคะ ว่าคนที่เข้ามาดูนะตัวคุณมีพลังงานเหล่านี้หรือเปล่านะคะ จริงๆก็แบบเออจริงๆก็ดูได้หมดแหละเป็น general นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวลองเช็คเผื่อว่าอาจจะแบบเออเป็นพลังงานเข้มข้นนะ ที่อาจจะแบบว่าส่งตรงนะคะ จากคนที่เข้ามาดูนะคะเอ่อคนที่เข้ามาดูจะเป็นชาวราศีกุมภ์ค่ะ ชาวราศีสิงห์ค่ะ ชาวราศีพิจิกค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นชาวราศีสิงห์นะ จริงๆชาวราศีสิงห์ก็ค่อนข้างจะโดดเด่น บางคนมีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ราศีกุมภ์พิจิกนะคะ ราศีสิงห์ก็ได้นะคะ หรือคนที่เข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า ในช่วงนี้จะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงปุบปับนะ มันเหมือนกับเป็นการเปลี่ยนแปลง เอ่อ เป็นอะไรที่เอาแน่เอานอนไม่ได้สถานการณ์พลิกผันหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่พลิกผันตรงนี้ถ้าผ่านไปได้นะ มันอาจจะทำให้คนที่เข้ามาดูนะคะ พลังงานในในกองนี้นะคะ ชายตัวเองเหมือนกับเป็นการพิสูจน์ตัวเองที่จะทำให้ได้รับการยอมรับหรืออะไรแบบนี้ได้เหมือนกัน ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีพลังงานประมาณนี้นะคะ โอเค มีพลังงานของการปรับตัวการเปลี่ยนแปลงเกิดเรื่องราวประมาณนี้นะคะเออ ก็อาจจะแบบเป็นเรื่องราวที่แบบค่อนข้างตรงกับคุณได้ด้วยเหมือนกันนะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาขอเช็คพลังงานกันก่อนนะคะ ก่อนที่แบบเราจะมาดูนะว่าในช่วงนี้คุณจะ success ในเรื่องอะไรนะคะ ขอดูพลังงานค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ Page of Cups นะคะ Queen of Wands Three of Swords ค่ะ คุณมีเรื่องเสียใจอะไร The Chariot นะคะ แล้วก็ Knight นะคะ of Pentacle นะคะ เออ mink รู้สึกว่าพลังงานของคนที่เข้ามาดูในกองนี้นะคะ น่าจะเป็น energy ที่เกี่ยวกับความรักหรืออะไรแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะ มันเหมือนกับตัวเราเนี่ย พอรู้สึกดีกับใครนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะคล้ายๆว่าแอบมีความหวังอะในความสัมพันธ์ตรงนี้ คาดหวังในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ แต่จริงๆเวลาที่เรามีความรักมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะโตนะ เออ เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เราพยายาม พยายามจะเข้าใจ พยายามจะเป็นผู้ใหญ่หรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะ แต่ว่าบางทีสิ่งที่เราเจอในช่วงระยะเวลานี้นะคะ มันก็อาจจะเป็นอะไรที่แบบ อืม มีในเรื่องของความเครียด ความกดดันหรืออะไรประมาณนี้ได้นะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะ บางทีมันเครียดนะ คือบางคน energy ของบางคนที่เข้ามาดูมันเหมือนกับว่าในตอนที่เราจะมีความรักอะเราคาดหวังใน part ที่แบบรักที่แบบสดใสอะเออ แล้วก็เรารู้สึกว่าเรา happy กับตัวเองด้วยเวลาที่เรามีความรักเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะดีขึ้นเก่งขึ้นหรืออะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าบางทีในเรื่องของความรักอะมันอาจจะเจอในเรื่องที่เกี่ยวกับคู่แข่งได้นะ เออ ถ้าพูดถึงมันมีโอกาสที่แบบเจอในเรื่องของคู่แข่ง ซึ่งคนคนนั้นน่ะอาจจะเป็นในเวอร์ชั่นที่แบบว่าค่อนข้างมีความพร้อมในหลายๆด้านแล้วหรืออะไรแบบนี้ได้ ทำให้ความรักนะระหว่างเรากับเขานะคะ มันก็เลยอาจจะแบบมันดูมีการ take action มากๆอ่ะ ดีมากในช่วงแรก แต่ว่าพอนานไปเขาก็ดูนิ่งๆ หรืออะไรประมาณนี้ได้ อันเนี้ยมีรู้สึกว่าสถานการณ์อาจจะไปเด่นในเรื่องที่เกี่ยวกับความรักหรืออะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะก็คือจากตอนแรกนะคะที่เหมือนกับเรามีความเป็นเด็กหรืออะไรประมาณนี้เราคิดว่าเฮ้ยเราก็พยายามที่จะเข้าใจเขามากแล้ว แต่ว่ามันไปถึงจุดที่แบบเรามีปัญหากันแล้วหรืออะไรแบบเนี้ย เออ จุดนั้นน่ะมันทำให้เราโตแบบโตจริงๆ เข้าใจทุกอย่างแล้วหรืออะไรประมาณนี้ แต่ว่ามันอาจจะคล้ายๆว่าเรารู้ตัวช้าไปนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้บางทีตัวเขาก็เลยเหมือนกับว่าลด ลดในเรื่องของการ take action สิ่งต่างๆลง แล้วก็ดูนิ่งมากขึ้นไปสนใจในเรื่องของการทำงาน แล้วก็ไปติดเพื่อนแทนหรืออะไรแบบนี้ได้นะคะ มันเลยเป็นฟีลที่แบบว่าคล้ายๆว่า เอ่อ คล้ายๆว่าถูกถูกที่ผิดเวลาอะไรประมาณนี้ไหม เออ มันเหมือนกับเขามาในตอนที่เรายังไม่ค่อยเข้าใจอะในเชิงของความสัมพันธ์ อืม มาเข้าใจอีกทีก็คือเหมือนเขาก็เริ่มมีการเฟดตัวหายออกไปหรืออะไรแบบนี้ได้นะคะ โอเค ตอนนี้อาจจะทำให้คนกองนี้มีการเหมือนกับหมกมุ่นในเรื่องของความรักนะ อันนี้ก็คือตรงกับอันนี้เลยนะคะ เป็น The Lover นะ เป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับความรัก ความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าสิ่งที่จะทำให้แบบคุณชื่นใจได้บ้าง หรือว่าด้านไหนอ่ะของคุณที่มันโดดเด่นแล้วมีโอกาสที่จะ success นะคะ เป็นเรื่องอะไร Six of Wands ค่ะ Page of Swords ค่ะ Two of Cups ค่ะ Ten of Swords ค่ะ แล้วก็เป็น Six of Swords นะคะ โอเค คราวนี้ถ้าถามว่าเราจะ success นะคะในเรื่องอะไร ปินรู้สึกว่าที่เด่นๆนะ มันเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะ เพราะมันมี Six of Wands ขึ้นนะ เป็นในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการทำงาน สิ่งที่ทำมานานแล้วนะคะ ได้รับการยอมรับ มีแต่คนให้การชื่นชมหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ชื่นชมในความสามารถนะคะ ชื่นชมในแบบว่าสิ่งต่างๆที่เราเป็นหรือการแสดงออกของเราทุกอย่างมันดีมัน perfect ไปหมดเลยนะคะ คราวนี้ในสิ่งที่แบบจะ success นะคะ มันเป็นได้ตั้งแต่ว่า เออเรามีโอกาสที่จะโดดเด่นอะในเรื่องของหน้าที่การงาน โดดเด่นในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง มันเหมือนกับว่าเรา success ในเรื่องนี้สุดท้ายเราต้องเหมือนกับมีการ up level อะเหมือนกับไปอีก step หนึ่งแล้วไปเริ่มต้นใหม่หรืออะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะคะ และอาจจะทำให้ตัวเรานะคะได้เจอกับความสัมพันธ์ อืม ได้เจอกับความสัมพันธ์บางอย่างนะคะ เอ่อ ที่ดูเหมือนกับว่าอาจจะมีในเรื่องของการช่วยเหลือ แต่พอมีไพ่เดทนะ บางทีมันเหมือนกับว่าคนที่อาจถ้าเขาห่างกันไปอ่ะ เขาห่างไปแล้วอะไรประมาณนี้ อาจจะมีการวนเวียนกลับมาช่วยเหลือกันอีกอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ คราวนี้มันเป็น energy ที่แบบเนี่ยโฟกัสในเรื่องของการงานนะคะ แล้วตัวเราก็รู้สึกว่าฉันอยากจะพัฒนาตัวเองแล้ว ฉันจะไปใน way ของการทำงานแล้ว เพราะว่าเรื่องงานของฉันเนี่ยมันโดดเด่นนะคะ เนี่ยถ้าเกิดเราไปใน way นี้ได้นะคะ เออสักพักอะในเรื่องของความรักนะคะ ก็อาจจะทำให้เหมือนกับคนคนนี้มีการเหมือนกับกลับมาช่วยหรือหรือกลับมาเริ่มต้นในความสัมพันธ์ที่มีกับเราใหม่อีกครั้งหนึ่งได้นะ อันนี้จริงๆมันเป็น energy ที่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าพอมันมี Ten of Swords Six of Swords ขึ้นมานะคะ มันอาจจะกลายเป็นตัวเราเองอะที่รู้สึกว่าฉันพอแล้ว ฉันไม่เอาแล้ว อะไรประมาณนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะ mink เรารู้สึกว่าบางทีคนที่เข้ามาในช่วงนี้เหมือนเขาเข้ามาสอนอะไรบางอย่างกับเราอะสอนให้เราเข้าใจ สอนให้เราเติบโตเนาะ คราวนี้มันเติบโตทั้งในด้านของ คล้ายๆว่าความคิดความเข้าใจ แล้วตัวเราก็จะโดดเด่นในเรื่องของงานเป็นทุนเดิมด้วยอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับคนคนนี้จะเข้ามาสอนนะคะ แล้ววันหนึ่งนะคะก็อาจจะแบบเป็นตัวเราเองที่รู้สึกว่าเราได้เราได้เรียนรู้บทเรียนเนี้ยครบแล้วนะคะ จบคลาสแล้วอะไรประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นนะคะก็เลยอาจจะแบบว่าเราเลือกที่จะออกมาแบบสตรองของเราแบบนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็บางคนนะคะอาจจะแบบคล้ายๆว่ามีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลหรือไปต่างประเทศอะไรแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่แบบอาจจะทำให้เรานอยๆแล้วก็กังวลเป็นอาจจะเป็นในเรื่องของความรักความรู้สึกนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราโดดเด่นน่ะ mink รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับการงานแล้วก็การพัฒนาตัวเองนะคะ มีคนคอยช่วยนะเออแต่ว่าเราอาจจะสตรองพอแล้วก็ได้นะคะ ที่แบบว่าเออฉันจัดการเองหรืออะไรแบบนี้ได้เหมือนกัน โอเคก็เรียบร้อยสำหรับคนที่เข้ามาเลือกนะคะ ในส่วนของกองที่สามก็ หวังว่าพลังงานตรงนี้จะตรงกับเพื่อนๆนะคะ จะได้แบบเป็นแนวทางหรืออะไรประมาณนี้ได้ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบเจาะจงอะ่ะ แนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวเพราะ general มันไม่ได้ตรงกับทุกคนเนาะ โอเค ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe เอาไว้นะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ